เห็ดครับทุกคนเห็ดก็มีแมงสร้างก็ยังพอมีอยู่ แมงสร้างปลาแห้ง ส้ม
ช้างอยู่
แมงสร้าง
นี่เจ้าของ
หลาย บ่เคยกินหรอกครับเคยซื้อซอยเพิ่นอยู่แต่ว่าผมบ่เคยกินอิหยังนี่แม่
นั่งหย่องเครื่อง
แม่หัวควายขัวเด้
โอ้สุกแล้ว
แล้วเมื่อ
แม่หัวควาย
นี่ยังแม่
สุกแล้วแล้วป่ะ
แม่หัวควาย
สร้างว่าขายอยู่
ฮะบ่
ตัวนี้คือแดงแห้งแต่นั้น
บ่ได้ฮักตัวผู้
ตัวไหนบ่หักขา
โอ้
บ่ได้ฮักเบิด
พ่วง
หักเรียบร้อย
เรียบร้อย จักตัวทั้งเบิด7ตัวบ่ได้7ตัว เมียตัวน้อยๆ <laughs> โอ้เต็มถุงมาเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีมื้อเช้าทุกคนบรรยากาศในมื้อเช้าครับตลาดเมืองคงเซโดน ภูเขาอุณาในมื้อเช้าครับแล้วก็ช่วงนี้จืดจืนในจักหน่อย ฝนตกเมื่อวานครับโอ้ย ตกเสยฝนไกลเมื่อวาน เดี๋ยวพาย่างเบิ่งบรรยากาศตลาดเพิ่นจักหน่อยครับแล้วก็สิเดินทางมื้อนี้น่าจะได้กลับไทยครับทุกคน ปิด EP สุดท้ายก็ว่าได้ครับเฮาเบิ่งกันว่าช่วงนี้ฤดูนี้ตลาดเมืองคงจะมีอิหยังขายแหน่ครับทุกคน ไปเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง พี่ตั้งพี่แล้วก็ ขามน้ำไปจักหน่อย อึ๊บ โอ้อันนี้ยังหลายอยู่
ตกแห้ง
เคยยังก็เอ่ยลืมซื้อมันบักจอง ลืมซื้อมัน บักจอง
ของพ่อนักร้อง
มีถุงละ20,000กับ50ทุกคน ถุงใหญ่นี่ ถุงนั้น50ถุงนั้น20
ได้เดียวกัน ขายยังไง
จองเอ้า คือมีอึ่ง
พูด30เมื่อวานนี่ผมอยู่ตลาดแหล่งสารวันขายโล2
อึ่งยางเขาเจ้าขายเลยเอามาขายเสียครับทุกคน
พูด30
ชาวบ้านทางก็บ่ค่อยกินอะไรเนาะ
ใช้พูดหนึ่ง นี่นะพูดใหญ่ๆนี่ปาดโต
อึ่งยาง
โอ้ยโตว่านี่ก็คือนับได้
อึ่งไข่ยังบ่ออกครับช่วงนี้
แสน
แม่อึ่งยางนี่แหละครับทุกคน
30มาเด้อเมืองคงเซโดน พี่
ทั้งอึ่งยางแล้วก็อึ่งเผาครับทุกคนอึ่งเผามันมีเพราะว่าเมื่อคืนมันฝนตกเมื่อวานฝนตก ก็เลยออกล่ะโอ้ถือว่าออกไวอยู่ อีหยังซะเอ้ยงู
นี่จักมันยัง
งูสิง บ่แม่นงูสิง
ฮักกับขา
งูยังบ่เลยเรียบร้อยเลยตัดหัว เขียดก็มี
เรียบร้อย
โอ้ยกระป๋อม
ปล่อยว่าอะไร
บ่มีหอดหัว
โอ้ย
โอ้ยกระป๋อม
ใหญ่มาก
กลายเป็นผูดครับ
ไม่พูดเล็กเลย
ถ้าหาพันเงินบ่ได้ขายแพง
เศร้าหาพัน
พอผลตัวนั้นก็มี
30
บาง
30 38บ่เกิน40 บาทครับทุกคนกระป๋อม
แยกสิงของตก
ของไห้ของนาของธรรมศาสตร์
มัดเรียบร้อย
มีเบิร์ดตลาดวังคงเซโดน เป็นตลาดที่บ่ใหญ่ครับคนย่างไปก็เลี้ยวซ้ายเป็นอีกซอยหนึ่งของขายหลายซอยได้พาอย่างเบิดครับทุกคนเฮ็ดก็มีแมงสร้างก็ยังพอมีอยู่ แมงสางปลาแห้ง ส้ม
สางอยู่นี่
แมงสาง
นี่เจ้าของ
หลาย บ่เคยกินหรอกครับเคยซื้อซอยเพิ่นอยู่แต่ว่าผมบ่เคยกิน
ตัดขาเรียบร้อย
มีแต่ลุงแม็กกิน ผักเขียด
เว่าเรื่องสร้างหน่อยเว่าเรื่องกระป้อมเว่าเรื่อง
ในอีกซอยหนึ่งที่ผมบอกถึง
ตลาดนี่ครับ
ซอยนี้คักซอยนี้
ขนมปลา
นี่ครับทุกคนซอยนี้เอ้ยอย่างคักเลย มีเบิดคือกันซอยนี้ แต่แรกที่เป็นผักครับเป็นผักที่ชาวบ้านเพิ่นปลูกเองแล้วเพิ่นเอามาขายสร้างน้อย โอ้กินบ่เป็นกินบ่เป็นแม่ สร้างน้อยผมบ่เคยกินครับทุกคน
ใหม่นอมี
กินบ่เป็นเลย
หางเครื่องนอใหม่
นี่อีกซอยหนึ่ง
ปลาลำเสก ปลาน้อง
นี่ยังบ่นี่แน่ กองขาย
ขายหอดแมงเมา
ฮะ
แมงเมาล่ะขายได้ยังสิ
แมงเมาครับทุกคน
บ้านข่อยขาย
นี่ยังไงแม่
อันเน็ตบักกันหางนกยุ
โอ้เอาเม็ดโอ้
เอา
แมงเมาก็เป็นหางนกยูงครับ แมงเมาบางบ้านเฮาบางคนก็กินด้วยกัน
ไข่มดแดง
ต้มบ้านเฮานี่มาผูกเองมา
โอ้บักหอย
จำ
สุดละอีกซอยนี่
ออมจะพักอีหลุดสมัยตะกี้กินอยู่นิดหน่อย
แมงเอาสารบ่เอ้ย
แม่นข้าวสารกับแม่หัวกล้วยแม่งนางอ่ะ
ข้าวเพชรยังกินแม่
แม่อ้อมสะพายอีเลิศ
โอ้
สุดๆเลย
แซ่บสุดๆเลยแล้ววะ <laughs> อาหารธรรมศาสตร์อาหารไร่อาหารนาครับอาหารบ้านนอกแล้ววะ
เอาสื่อซอยสูง กล้องเท่าไหร่ เอาสองเลยลูก
แมงหัวควายแมงข้าวสาร
มาแตะเสาแต่มันคือมีโคมไฟนำ
นี่ครับสุดทางนี่ ของขาย มีแต่ผัก
สู่แต่หน่อยใช่เนาะเอาเอา
อุ้ยผู้สาวน้อย
เราให้กำลังใจ
มาขายบักพริก
มีหยังในห้องลูก
กองละ 10,000กองบักใหญ่
เฮ้อมีหยังเฮ้อเฮ้อ
<laughs>
เฮ้อเฮ้อว่าซั่น
เออบวบโอ้หลายแห่งช่วงนี้ เท่าไหร่นี่แม่ถ้าซ้ำนี่
ซ่อม
ถุงละ20จักโตนี่หั่น
ขายยังละลูกหล่ะ
จักโต
จังหมูบาท มีหยังนอกจากผักเสียด
ห้าหกโต หกโต
กำเท่าไหร่อะลูก
เคยขายถูกแต่ว่า ทางบ้านเราหายากแล้วครับทุกคน
ซื้อแล้วก็สิคั่นส้มให้นำบ่
หกโต20,000ก็ประมาณ30 บาท
อันนี้ก็ขายบ่เนี่ยกระต้องกระตา
กระปอม
อันเท่าไหร่น่ะ
อิหยังนี่แม่
นั่งย่องเครื่องเจ้าของงามดีๆบักฮวง
แม่หัวควายขัวเดียวเลย
โอ้สุกแล้ว
ลูกแล้วเดี๋ยวมากไม่ได้กินโหลดนี่
แม่หัวควาย
อีหยังน่ะแม่
สุกแล้วแล้ววะ
แม่หัวควาย
สร้างว่าโอ
<laughs>
แม่นี่ต้มซิบนี่
้
แม่หัวควาย
ขัวเรียบร้อยแล้วนี่
ครัวเรียบร้อย
อืม
แล้วแล้ว
อุ้ย
นี่มาไม่ได้กินโหลด
หัวควายหน่อยหรือหัวควายใหญ่
<laughs> เขียดก็มี
แม่หัวควาย
เขียด
ยังถึงถุงเนาะแค่ยังไหนถึงถุงที่ขายให้
ยังนี่แม่ปิ้งปลาเอ้ยปิ้งหมก
เวียนกรรมบาท
ปลา
หมกปลานาง
หมกปลานาง
อันเท่าไหร่
แล้วก็หัวบัวครับสุดซอยทางนี้ ฝั่งนี้จะเป็นหม่องถิ่มขยะเพิ่นหลังตลาด ประมาณนี้ครับซอยนี้ ตลาดเมืองคง เมืองคงเซโดน
ขายเบิดพร้อม
ของขายหลายของธรรมชาติของไร่ของนามาเบิ่งกันได้เลยครับช่วงนี้ที่เห็นหลักๆคือกะปอมเนาะหลายอีหลีช่วงนี้
หาสิขายสอง
อึ่งก็เริ่มมีครับ
เฮ็ดจังได
ที่ถ่ายไปเมื่อกี้นี่เอ้ยคักเลย
เฮ็ดจังไดกินแมงหัวขว
บักโทงเทง มันเป็นรสชาติอะไรใหญ่
เป็นคือสิเบื่อนี่
อ๋อ ส้มๆหวานๆบ้านเฮามันเห็นอยู่นะแนวนี้
จังไดน่ะ ขายอย่างไร
แต่ว่าเขาบ่กินบ้านเฮาก็ได้
ใส่ถุง
บักโทงเทงหลายชื่อบ่รู้
แม่น ภาษาพื้นบ้านแต่ละบ้านสิเอิ้นบ่
<laughs>
ฮะ
อ๋อ
บ่เบื่อตัว
เป็นยาแล้ววะ
เป็นหึ่งๆเพื่อนๆไหม เป็นตะเบีย
เป็นยาเด้
ยาหยังอ่ะ
ยารักษาโรคมะเร็งสั่ง
เอาให้เบิดแผ่นเอาให้เบิด
<laughs>
มีอยู่กองเดียว
มาเอ้ย
เว้าดี
บัก โทงเทงเนี่ยเนาะ
ยา นั่นบ่เสือมาซื้ออีก
อุ้ยมาโซนไหนๆยังมีกระป๋อมกันครับทุกคนอุ้ย
หักขาบ่นั่นน่ะ หักขาอยู่บ่
ฮะบ่
ตัวนี้คือแดงแห้งแต่นั้น
บ่ได้ฮักตัวผู้
ตัวใดบ่หักขา
โอ
บ่ได้ฮักเบิด
้ พ่วง
เบิ่งก่อน
หักเรียบร้อย
เรียบร้อย
เขาหักเบิดแล้วไม่ไง
เบิ่งก่อนเด้อ ตัวนี้ก็ฮักเบิดแล้ว
หักเบิดแล้ว
พ่วง
แม่น
สิปล่อยอย่างไรล่ะมันหัก
พ่วงจังไรนี่แม่
เดียวมันก็ต่อ
โอ้ยจะเข้าเดียวนะมันสิแลดๆๆๆอยู่หั่นเด้
มันสิตายก่อน
เดียวมันก็ต่อ
เท่าไรนะแม่นั่นนะแม่นั่น
ข้าวแล้ว
ซ้ำๆนั่นเท่าไร
ตัวนี้หันข้าวล่ะ
20โอ้ตัวนี้ 25
โอ้ญี่ปุ่นมีแต่ 30
มันใหญ่เด้
แต่ยกขึ้นเบิ่งกันน่ะ
ตัวนี้มันตัวใหญ่
โอ้
ลายตัว
25ก็ถือว่าถูกอยู่
พวงมาลัยของปลอม
ประมาณ 40 บาทครับทุกคน
พวงมาลัยของปลอมไม่ใหญ่
ตัวใหญ่เติบอยู่พวง25เรา กระปอมกระปอมเมืองคงเซโดนมีแล้ว
สารวันนะครับทั้งที่เขาเจ้าพี่สไตล์บ่คือไทย
ออกจากตลาดมาครับทุกคนมุ่งหน้ากลับบ้านมาผ่านบ้านหนองแคน เห็นบักยางอย่างคักเลย มีแล้ว
รับประกันความหวาน
บักยาง
สมหวาน
เท่าไรนี่เอ่ยซ้ำนี่
ชุ่มๆมันบาน
จานเช้า
จานเช้า
ใสๆเศร้า
ส้มหวานนี่เด้
เขาว่าไล่ๆนี่มันหวานบ่ลูก
อันนี้
อันนี้ 10
บักปะบักผางบักปาง
เออ
หวานหวานบ่
ใส่ของเจ้าเท่าไหร่
คือกัน
กับบ่ว่าหวานเลย
คือกัน ส้มหวานคือกัน
เท่าไหร่ก็
แล้ว ของปลา
ออกจากตลาดมาประมาณ
เศร้า
ขี่มาประมาณ50โลได้ครับทุกคน
เศร้าก็จานละ 30
บ้านยังก็เอ่ย
บ้านน้องแค่
บ้านหนองแคนข้างทางครับขาย
เราซิมได้อยู่บ่
บักยางกับบักปาง
ซิมจักจานก็ได้แม่นบ่
ใหม่ปลา
มีอยู่สองหาดเนี่ยน้อยๆข้างทาง
เอาใส่ถุงให้นาบ่าวนี่เอา ให้ลายนี่
เป็นลายเลยเว้ยทาง ส้มบ่
สมหวานนั่นแหละ
ส้ม
ส้ม
ส้ม จิ้มเกลือ
<laughs> ส้มกันนะ
จิ้มพริกเกลือ
นี่บักอีหยังกันน่ะ
ปาง
ค่ะ
หางหน่อย
พาง พางหน่อย
บักยาง
ยาง
ไปหาเองบ่นี่
ประมาณนี้ครับคนเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในการเดินทาง
ใส่เงียงกับตากันเงียงกับตากันน่ะ
กลับให้เบิ่งเลยครับจนกว่าสิฮอดพุ่นละ
บัดอยู่ไทยเขาบัดเอาอันขวนมันนำเขาก็มัด
ฝั่งไทยพุ่นละ ขี่ออกมาจากบักยางน้อยหนึ่งครับประมาณ500 เมตรนี่แหละ พ้อกับตลาดบ้านลุยครับ ตอนนี้เดินทางมาฮอดตลาดบ้านลุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่ง แนมไปว่าแม่นเห็นบักแงว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแม่นบักแงวบ่ครับทุกคน ทางนี้เป็นไวคัก ถ้าแม่นบักแงวก็ได้ เพราะว่าทางบ้านเรายังบ่เป็นอยู่ โอ้ รถก็หลาย เดี๋ยวพาข้ามทางไปครับทุกคน ตลาดบ้านลุย กว่าสิฮอดบ้านก็สิถ่ายไปจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าต่อจากนี้ไปบ่ฮู้ว่าสิพ้อตลาดหยังบ่ โอ้ บักแงวอีหลี บักแงว อึ่งก็มีแล้วครับทุกคน โอ้ย
บันลุย
อึ่งไข่อย่างดี
บ้าน
มันลุยครับ
คนแห้งบ่ต้องกล่าว
โอ้ย
บุกถึงลุย
อึ่งเผา อึ่งเผา
ขายคือเก่า
นี่ มีแล้ว
อึ่ง
อึ่งไข่เด้อ
อึ่งไข่ ไข่พร้อม อึ่งย่าง
แล้วก็มีบักแงวครับ หรือว่าบักคอแลนบ้านเพิ่น
นี่นะ
นี่ หน่วยยาวๆ
200 กว่าบาท
ส้มบ่เอ้ย
เอาบ่กินอึ่ง
ส้มอยู่บ่ ส้ม
ส้มหวานๆ
ส้มหวานๆ
พอดีแซ่บ
บักคอแลน
มีหยัง
บ้านเพิ่นเนาะ บ้านเฮาก็บักแงว เอิ้นบ่คือกัน
ตายบ่
<laughs>
ถ้าเป็นปล่อย เท่าไหร่งูสิงเจ้า
ใช่ ตัวเราเอา นี่บ่
แม่น
มา
ข้าวบ่กินอึ่ง
ปล่อยกัน
ฮะ
ได้แล้วครับ สองถุง บักคอแลน หรือว่าบักแงว โอ้ย ทุกคน งู
อยู่ไส
หลายคัก งูสิง งูสิง
นี่ตัวงูสิง
สั้นมันบ่ทัน
แต่มีตัวเท่านิ้วโป้นี่ บ่ใหญ่ปานใด
สิง
นี่แม่นเบิดเลย
เลขออกดีดี สิง
พุ่น
แต่บ่ได้ออกงู ได้ออกสิง
สนั่นพันธุ์พืช
นี่ 200,000 นี่ตัว
ลุงแม็กก็สิซื้อไว้ปล่อย
นี่ 200,000 เบิด
สองถุงนี่บ่
เออ
สองถุงน่ะ
จักโต
จักเขาว่าห้าหกโต
สี่โต
สาม
สามบ่หรือสี่
สี่โต
สามบ่
สี่โต นี่ นี่สาม นี่หนึ่ง
เป็นสี่
สี่โต
จักเอง
ลุงแม็กสิซื้อไปปล่อย
เอาแล้วบ่ย่านมันน่ะ
เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนว่าจะเอาจักไปจักโต
งูได้ล่ะว่ามัน ข้อมูลเต็ม
จักโตทั้งเบิด
พอดีเจ็ดโต
เจ็ดโตบ่เอ่ย
ฝรั่ง
เจ็ดโต เมียตัวน้อย
หน่อย
มันหลายเลยตัวนี้
<laughs> โอ้ เต็มถุงมาเนี่ย
ฝรั่งบ่ออกเลยหัวบ่ลง
เติมให้
น้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งบ่แม่ โอ้ ก็เป็นสีแนวนี่
น้ำผึ้งที่ตัวนี้
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแก้วเท่าไหร่ล่ะนี่
น้ำผึ้งสด 150,000 ขวดหนึ่ง 150,000
ครับ เด้อครับ ข้อแรก
น้ำผึ้ง โอ้ พี่ก็มี
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
นั่นนี่ก็แม่นบ่
เต็มมายะ มีฮอด
เอ้ย
ตัวนี้ผึ้งสดแล้วนี่เนาะ
ผึ้งสด มีเทียนพร้อม
เนี่ย
ขี้มัน
อึ่งก็มีเด้อตลาดนี่
ขี้ผึ้ง ตลาดปันลุยครับ คัก เทิงอึ่ง เทิงงู เทิงบักยาง เทิงบักแงว เอ้ย ของป่าคักช่วงนี้ เพิ่นต่อพร้อมเด้ ฟังพุ้น เพิ่นต่อตลาดไปพร้อม แต่กี้บ่มี มีฝั่งเดียว แต่ว่าเที่ยวนี้ มาเที่ยวนี้พุ้นน่ะ ยาวไปพุ้นเลย คักครับทุกคน ประมาณนี้แหละ บรรยากาศนำข้างทาง ขากลับครับ หลังจากนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับทุกคน จะได้ก็ฝากติดตามนะครับเนาะ สวัสดีครับ